เอ๊นี่มันห้องอะไรวะ น่าสำรวจ มีประตูด้วย แจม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  โอเคเข้าไป ไม่มีทางออกนะจ๊ะ เข้าแล้วออกไม่ได้อ่ะ อ้าว มีกล่องด้วย แต่ทำไมมีสวิตช์เยอะแยะมีปุ่มกดทับเยอะแยะมากมาย ไปทางไหนดีเนี่ย เชิบ โอเคไม่มีอะไรนะครับ อ้าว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 อะไรวะ อะไรโผล่ขึ้นมา เฮ้ย ชึบ โอ๊ย โดนไป ชึบ อีกหนึ่งแผล เฮ้ย โดนไปทีละแผลสองแผล เฮ้ย คนนี้ไม่โดน เฮ้ย โอ้ย เฮ้ย อะไรเนี่ย เฮ้ย มีสวิตช์หลอกด้วย เฮ้ย อ้าว ยังโดนอีก เฮ้ย จิบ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 โอ้ยโอ้ย โอ้ย สวัสดีครับสวัสดีคุณผู้ชมทุกคนกันด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ mini world นะครับวันนี้ก็เป็นคลิปพาทำอีกวันหนึ่งแล้วกันเนาะ ก็เมื่อวันศุกร์เราก็ได้พาทำเครื่องเก็บเกี่ยวอัตโนมัติไปนะครับ วันนี้ก็เลยพาทำไอ้นี่ด้วยดีกว่าเนาะเป็น เขาเรียกอะไรดีเป็นได้หลายอย่างนะครับก็คือเป็นทั้งกับดัก เป็นทั้ง เขาเรียกอะไรอ่ะ ห้องเก็บสมบัติละกันนะครับแต่เราก็ต้อง ฝ่าฟันเข้าไปเอาสมบัติเนาะ เป็นทั้งห้องแข่งนะครับที่จะไว้ใช้ แข่งกับเพื่อนก็ได้นะครับสำหรับใครที่ คิดที่จะทำห้องแข่งเนาะ ผมก็แนะนำทำแบบนี้ลองดูได้นะครับ ก็เป็นการ สุ่ม นะครับเหยียบสวิตช์ดูว่า ตรงไหนนะครับมันสามารถที่จะเหยียบได้นะครับอย่างแบบเนี้ยผมทำหินไว้ด้านล่างเนี่ยมันบอกอยู่แล้วนะครับว่าทางไหนเป็นไปได้เนี่ยเห็นไหม เห็นไหม เห็นไหม เชือบถ้าเราเหยียบตรงหินสวิตช์ตรงหินตรงเนี้ยทำงานอย่างเดียวเห็นไหม มันก็จะอยู่ใน ไอตัวเลเซอร์มันจะไม่ทำงานนะครับแต่ถ้าเราเหยียบตัวเนี้ยเชือบ เห็นไหม มันจะทำงานนะครับส่วนอันเนี้ย ผมทำหลอก ไม่ได้ทำหลอกนะครับบางอันผมก็ทำหลอกไว้นะครับอย่างไรเนี่ยเห็นไหม ผมก็ทำหลอกไว้เนาะ เดี๋ยวเราก็ลองเหยียบไปดูนะฮะเห็นไหม เห็นไหม มันก็จะหยุดหยุดทำทำนะฮะ หยุดหยุดทำทำ หยุดหยุดทำทำงานนะฮะหยุด หยุดบ้างทำบ้าง พูดอะไรของผมเนี่ย โอเคนะครับอย่างตัวนี้เป็นตัวหลอกเนาะ ตัวนี้ก็เป็นตัวหลอกนะครับแล้วอันไหนตัวจริง ไม่มีตัวจริงเนาะ เป็นกับดักเลเซอร์นะครับไอ้ปุ่มพวกนี้ผมก็ทำหลอกไว้เนาะข้างในก็จะมีแป้นเหยียบนะครับใช้ในการออกประตูเหล็กด้านหน้าแล้วก็สมบัติเล็กน้อยนะครับแล้วแต่ คุณผู้ชมจะเอาอะไรมาใส่ไว้ในกล่องนะครับ ประมาณนี้เนาะเดี๋ยวเราไปเริ่มทำกันเลยนะครับ พอจะเริ่มทำก็มืดแล้ว จุดพลุ เรียกพวกนะฮะ จุดพลุเรียกพวก พลุอยู่ไหนเนี่ยอยู่นี่ โอเค ทำตรงไหนดีอะ ตรงนี้ละกันนะครับผมจะทำให้ดูแค่ กลไก แล้วก็ อาจจะไม่ได้ทำห้องให้ดูเนาะอาจจะทำแค่กลไก เฉยๆนะครับกลไกของเจ้า กับดักเลเซอร์ตัวนี้เนาะ มา เริ่มทำกันเลยเนาะ อุปกรณ์ที่ต้องใช้นะครับก็มี แกนยักษ์หินนะครับ ชื่อมันแบบ ไม่สมควรที่จะเป็น วงจรไฟฟ้า แกนยักษ์หิน ใครตั้งชื่อ ต่อไปนะครับ สายไฟ แป้นเหยียบ นะครับแล้วก็ ลิเธียมเนาะ แล้วก็ สิ่งที่จะต้องใช้คู่กับ อุปกรณ์พวกนี้นะครับก็คือ กลไกของลิฟต์นะครับใช้คู่กับกลไกเจ้ากลไกตัวเนี้ย โอเคเดี๋ยวเราเริ่มขุดดินกันเลยเนาะ ให้ขุด แนว นะแนวยาวเนี่ย ประมาณ5บล็อกนะ1 2แล้วก็3 4 5นี่มันจะได้5บล็อก ขุดไปฝั่งนี้อีก3บล็อกนะครับ นี่ มันก็จะได้เป็น สี่เหลี่ยมผืนผ้านะครับเนี่ยมันจะอยู่อย่างนี้เลยเนาะ แล้วเราก็ขุดลงมาอีก3บล็อก นะครับ ขุดลงไปนะครับ3บล็อก มันก็จะอยู่ในสภาพนี้เนาะ แล้วก็วางบล็อกไอ้เจ้าตัวเลเซอร์ลงไปนะครับ แล้วแต่คุณผู้ชมนะว่าจะให้มันสูงเท่าไหร่ผมจะให้มันสูงแค่2บล็อกแล้วกันเพราะว่ามันเท่ากับตัวคนพอดีเนาะ นี่เลยมันจะอยู่ในสภาพนี้นะครับ นี่ ส่วนลิเธียมเราก็มาแปะไว้ข้างหลัง ตรงนี้เนาะเพื่อให้เจ้าตัวเลเซอร์ทำงานเห็นไหม มันก็จะทำงานตลอดเวลานะครับ เสร็จแล้วนะสำหรับเจ้าตัวปืนเลเซอร์ของเราต่อไปนะครับเป็น กลไกของ เจ้าตัวปืนนะครับ เรามาทำตรงนี้เลย ขุดดินลงมาเหมือนเดิมนะครับนี่เห็นไหม ขุดลงไป ห่างออกไป2บล็อก นะครับ2หรือ3ว่ะ2ถูกแล้วโอเค แล้วก็ส่วนบล็อกตัวในตัวเนี้ย ขุดลงไปอีกนะครับ ขุดลงไปอีกประมาณ1เพื่อที่จะวางเจ้าตัว บล็อก บวกแล้วก็ลบนะครับใต้ตัวเนี้ยใต้ไอ ตัวที่เป็นปืนเลเซอร์นะครับ เชิบ ขุดตัวนี้ออกเนาะ ตรงนี้เราจะวางบล็อกสไลด์นะครับข้างล่างเนี้ย ตรงนี้ บวกอยู่ล่าง ลบอยู่บนโอเค เกือบลืมนะครับ แล้วก็ขุดลงไปอีกสัก กันเหนียวผมก็จะขุดลงไป10เลย <laughs> หยอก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 ไม่ใช่ไม่ต้องขุดถึง10นะครับ ขุดลงไปสัก5บล็อกแล้วกันเนาะ1 2 3 4 5โอเคนะครับ เราก็ ไปเอากลไกของลิฟต์มา ก็ นี่นะครับ3ตัวนี้เนาะ ใส่บวกไว้ด้านล่างเลยนะครับ ผมขอละคิดก่อนนะ มันจะยกขึ้นไปประมาณเท่าไหร่วะ จะให้แค่ ยก บวกมันต้องเป็น ยกขึ้นมา1 1 2 3 4วางไว้ชั้นที่4นะครับสำหรับบล็อกบวก ก็คือชั้นนี้เนาะ แล้วก็ ไปเอาบล็อกไม้มา นี่แล้วก็บล็อก เจ้าตัวนี้ ไม่ใช่บล็อกลบสิ <laughs> เดี๋ยวผมเอาหินมาด้วยดีกว่านะครับ โอเค เชิบ นี่นะครับมันก็จะขึ้นมาได้เท่านี้เนาะ เห็นไหม มันก็จะขึ้นมาประมาณนี้นะครับ ต่อไป กดออกเลยตรงนี้นะครับ โอเคนะครับตอนนี้ วงจรการทำอันนี้ก็เสร็จแล้วเนาะ ต่อไปผมจะพาทำอันนี้ การเดินสายไฟนะครับ นี่แล้วก็วางหินลงไปอย่างนี้นะครับวางหินด้านหลังเนี่ย หรือว่าจะวางบล็อกอะไรก็ได้เนาะที่ มันนำไฟฟ้านะครับ ส่วนตรงนี้ ฝั่งนี้ก็ปิดไปเลยก็ได้นะครับ นี่เพราะว่าข้างในกลไกมันเสร็จไปแล้วเนาะ เชิบเชิบ โอเค แล้วเดินสายไฟออกมานะครับ นี่ นี่โอเค นะครับ แล้วก็ ต่อขึ้นไปข้างบนอย่างนี้เนาะ ขุดดูก่อนว่ามันตรงหรือเปล่านะครับ ตรงแล้วเราก็ต่อออกมาเลยเนาะ แล้วก็วางบล็อก ลงไป สายไฟไม่ถึงเหรอ เห็นไหมก็ใช้ได้แล้วเห็นไหมครับ ตรงนี้เนาะเราเอา อะไรดี บล็อก หินอันนี้ละกันนะครับ หินแตกเนาะ เพราะว่าผมชินกับการใช้บล็อกพวกนี้แล้วนะครับ คือไม่ได้ลองบล็อกอื่นเลยนะครับนอกจากเจ้าตัวบล็อกหินแตกอะ กับบล็อกไม้นะครับที่มันยกได้อะ แต่ความจริงแล้วมันก็มีหลายบล็อกแหละที่มันยกได้นะครับ ผมแค่ใช้เจ้าตัวนี้เฉย ไหนลองบล็อกตัวนี้ดูสิ เห็นในคลิปเขาใช้กันเยอะอยู่นะไอแผ่นหินทรายเนี่ย จะอยู่ในสภาพนี้เนาะ ด้านหน้าแล้วก็ปิดไปตรงนี้ ชึบ นี่เห็นไหม โอเคเลย ต่อไปนะครับ ต่อไปละ ต่อไปจริงๆ ต่อไปนะครับเป็นขั้นตอนที่ผมอาจจะพูดได้ว่าอาจจะยาวนานที่สุดนะครับเดี๋ยวผมขอขุดดินก่อน ขุดดินทำให้มันเป็นห้องเนาะ อย่างเครื่องเจ้าตัวนี้มันไปถึงไหนอะ ถึงบล็อกตรงฝั่งนี้ใช่ไหม นี่ ตรงนี้นะมันจะมาสุดเครื่องตรงนี้ละ เชิบโอเคฝั่งนี้ก็ขุดไปอีก2 3คือ หน้าตัดมัน5บล็อกใช่ไหมเราก็1 2 3 4 5เห็นไหม1 2 3 4 5มันก็จะหมดแค่นี้นะครับ ช่างมันสายไฟเดี๋ยวค่อยต่อเอา แล้วก็ขุดเลย นะครับ ขุดไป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  เห็นไหม เห็นไหมอะไร <laughs> เอาเท่านี้ก่อนนะครับทำให้ดูคร่าวๆเนาะเดี๋ยวคลิปมันจะยาวนะครับ เชิบ นี่ โอเค เดินสายไฟเลย นี่นะครับเดินสายไฟแบบ วางให้ครบทุกจุดเลยนะครับ นี่ตรงนี้ก็ปิดไป พลังงานมันไม่ถึงแล้วนะครับ วิธีแก้หากพลังงานมันไม่ถึง เนี้ย ใช้ได้หมดแล้ว เห็นไหม ไก่ติดกับ <laughs> ได้เนื้อไก่ฟรีเลยอ่ะ ใช้ทำกับดักสัตว์ก็ได้หรือว่าใช้เป็นไอ้นี่ก็ได้เนาะ โอเคแล้วเสร็จแล้วเนาะ ที่เหลือก็คุณผู้ชมจะ แต่งเป็นห้องทำเป็นห้องเก็บขุมทรัพย์หรืออะไรพวกนี้ก็ได้นะครับ ทำเป็นห้องขึ้นมายังไงก็ได้ นี่ ทำเป็นห้อง <laughs> นี่เป็นห้องแล้ว นี่นะครับ ทำเป็นห้องขึ้นมาอย่างนี้ พยายามอย่าให้ เช็คดูว่า เจ้าหลังคาตัวนี้มันสูงแค่ไหนเราต้องทำสูงกว่าหลังคานะถ้าจะทำเป็นห้องใหญ่ๆ แบบเจ้าตัวนั้นนะผมก็ทำให้มันสูงกว่า หลังคาตัวนี้ ใช้ทำห้องใช้หินเผานะครับ อย่าไปใช้บล็อกอย่างอื่นเนาะหินเผานี่แหละ คือดีงามสุดแล้ว <laughs> ก็ประมาณนี้เนาะสำหรับ กับดักเลเซอร์นะครับ ก็ โอเค ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้VITMINด้วยเนาะคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย อ๋อเกือบลืมนะครับเรื่อง สวิตช์หลอกเนาะ ผมเกือบลืมเลยนะครับเรื่องสวิตช์หลอกนะเดี๋ยวเรามาทำสวิตช์หลอกให้ดูนะครับ สวิตช์หลอกก็จะเป็นแบบ ใช้หินนะครับ อย่างผมจะเอา ตรงนี้เป็นสวิตช์หลอกผมก็เอาหินปิดไว้ตรงนี้แทนนะครับ ตรงนี้เป็นสวิตช์หลอกผมก็ปิดไว้เนาะ แล้วก็ ยาวมา ตรงนี้ ตรงนี้นะครับ เนี่ยตัดสายไฟออกแล้วก็หินวางแทนเนาะ ส่วน ตรงนี้นะครับ ตัดได้ไหมอ่ะ มันตัดไม่ได้เนาะถ้าตัดปุ๊บเนี่ย มันจะไม่มีไฟฟ้าไปเลี้ยงฝั่งนี้เฮ้ยมันจะไม่เชื่อมต่อกันนะครับเดี๋ยวเรา ต้องเช็คดูก่อนนะว่าตรงไหนตัดได้ อะ โอเคมันได้แค่นี้นะครับเราก็ ขึ้นไปดู ทดสอบเนาะ ทำไมผมมาเปลี่ยนตรงนี้ด้วยอ่ะ ต้องเปลี่ยนข้างบนด้วยนะครับ คือ จะได้รู้นะว่าตรงไหนมันเปลี่ยนอันนี้แล้ว เปลี่ยนเป็นเอาสายไฟออกแล้วนะครับ นี่เห็นไหม มันก็จะมีเจ้าตัวนี้โผล่ขึ้นมา เราก็จะดูได้ง่ายๆเลยนะครับเห็นไหม เห็นไหม ตอนนี้ผมไม่ได้ใส่ นี่ตรงนี้ นี่นะครับ ตัวนี้ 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 เห็นไหม ทำยาวมาจนถึงเครื่องก็ได้นะครับ หรือว่าถ้าใครจะ ทำแบบเป็นห้องยาวๆแบบ ไปถึงนู่นเลยก็ได้นะครับจนกว่าจะ สุด เครื่องเลเซอร์ มันก็สามารถที่จะทำได้เนาะ คือมันสามารถที่จะทำให้เลเซอร์มันยิงยาวกว่านี้ได้แหละ ก็คือใช้เจ้าตัวนี้ ใช้ ประแจตัวนี้นะครับ นี่เห็นไหม ปกติแล้วเนี่ยมันจะยิงไปสุดแค่ นี่โอเค ไหนลอง ลิเธียมอยู่ไหนเนี่ย ใช้คันโยกหรือลิเธียมก็ได้นะครับ คือถ้าวางแบบไม่ต่อกับลิฟต์นะ ถ้าวางต่อกับลิฟต์เนี่ยต้องใช้ลิเธียมเท่านั้นนะครับ ไม่งั้นแล้วมันจะไอ้นี่เนาะ มันจะ ไม่ทำงาน นะครับ บางทีเนี่ยเจ้าตัวสวิตช์คันโยกเนี่ยมันจะหลุดนะครับ ผมเลยแนะนำให้ใช้ลิเธียมดีกว่าเนาะ ปกติมันยาวแค่นี้ใช่ไหม เนี่ยลองคลิกสักอันหนึ่ง อันนี้ละกันนะครับ นี่ก็ยาวเพิ่มขึ้นมาอีกนะครับ น่าจะ เท่าตัวเลยล่ะ เนาะ มันก็จะยาวเพิ่มขึ้นมาอีกนะครับ ก็ประมาณนี้แหละเนาะสำหรับ กับดักเลเซอร์ของเรานะครับ คราวนี้ก็จบแบบจริงๆสักทีหนึ่ง เมื่อกี้จบแบบหลอกๆใช่ไหม ดินเริ่มผ่านอีกแล้ว เมื่อกี้จบแบบหลอกๆนะครับ อันนี้จบแบบจริงๆละ โอเคนะครับ คลิปนี้ก็ต้องขอจบไว้แค่นี้ก่อนแล้วกันเนาะถ้าชอบก็อย่าลืมเหมือนเดิมนะครับ กดไลค์ กด Subscribe นะครับ พูดเป็นรอบที่2 <laughs> กดไลค์ กด Subscribe นะครับ เป็นกำลังใจให้ผมด้วยเนาะ ก็ สวัสดีครับ